5 พระเอกลูกรักช่อง 3 เป็นอีกหนึ่งช่องดังที่อยู่คู่กับวงการทีวีมานานหลายสิบปีสำหรับช่อง 3 ซึ่งนอกจากจะมีผลงานละครและรายการสนุกๆออกมาให้ติดตามกันตลอดแล้ว ยังเป็นอีกช่องที่ปั้นนักแสดงหน้าใหม่มาสู่วงการบันเทิงอีกด้วย และในวันนี้เราจะพาไปส่อง 5 พระเอกลูกรักของช่อง 3 โดยเริ่มมาที่พระเอกหนุ่มกระทิงขุนณรงค์เพราะช่องป้อนงานให้รัวๆ แถมในบทบาทบักโจ้จากละครไอ้ข่อยฮักเจ้า ก็ปังมาก เพราะนอกจากกระแสการพูดถึงจะดีแล้วเรตติ้งยังปังมากอีกด้วย จนหลายคนจับตามองเลยว่า ลูกรักคนใหม่ของช่องนี้จะต้องไปได้ไกลกว่านี้อีกแน่นอน 2. พระเอกหนุ่มณเดชน์คุกิมิยะ เพราะหลังจากที่ได้แจ้งเกิดจากละครชุดสี่หัวใจแห่งขุนเขา ก็มีผลงานละครออกมาให้ติดตามกันอย่างต่อเนื่อง จนได้ขึ้นแท่นซุปตาแถวหน้าของเมืองไทยไปแล้ว 3. พระเอกหนุ่มหมากปริญ ซึ่งได้แจ้งเกิดจากละครชุดสี่หัวใจแห่งขุนเขาเช่นเดียวกัน และเล่นละครเรื่องไหนก็ปังกวาดเรตติ้งให้ช่องตลอด โดยเฉพาะผลงานที่เพิ่งจบไปอย่างอกเกือบหักแอบรักคุณสามี ซึ่งก็มีผลงานออกมาให้ติดตามกันอย่างตลอด และกำลังจะมีผลงานละครเรื่องใหม่ จอคิวลงจออย่างจนกว่าจะได้รักกัน ประกบคู่กับนางเอกสาวยายาอุรัสยาด้วย 4. พระเอกหนุ่มหน้าใสขวัญใจของสาวๆในช่องอย่างเจมส์จิรายุ เพราะมีผลงานปังๆออกมาให้ติดตามกันตลอด ซึ่งนอกจากจะเป็นลูกรักช่อง 3 แล้ว ยังเป็นลูกรักของบรรดาผู้จัดละครในช่องด้วย 5. พระเอกหนุ่มมาริโอเมาเลอร์เพราะเล่นละครเรื่องไหนก็ปังเรตติ้งพุ่งกระฉูด อย่างผลงานล่าสุดที่เพิ่งจบไปอย่างคือเธอ ก็ได้กระแสตอบรับที่ดีมาก จนหลายคนยกให้เป็นเจ้าพ่อละครดราม่าเลย แม้บอกเลยว่าแต่ละคนนั้นก็มีความสามารถโดดเด่นและเหมาะสมกับตำแหน่งลูกรักทุกคนเลย เพราะผลงานดีและไม่เคยทำให้ช่อง 3 ผิดหวังเลยจริงๆ